สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะมาดูผลของรอบที่แล้วเนาะของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ผลของวันที่ ยี่สิบแปด แอดให้เด่น R ออก หกศูนย์สองสี่สามเก้า นะคะ แอดให้เด่นที่ สาม หนึ่ง หก ให้วิ่งรูดที่ สาม นะคะ ล่างของ หก ตัวนะคะ ก็คือ หกศูนย์ ล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ พี่ๆจ๋าทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ล่างของ หก ตัวก็คือเด่น หก นะคะ มาในเด่น หก นะคะ ล่างของ สี่ ตัวนะคะ ก็คือ สอง สี่ แอดหลุดไปเนาะ ส่วนบนนะคะ สี่ สาม เก้า นะคะ เด่นที่ สาม วิ่งรูดที่ สาม ไปเน้น สาม แปด สาม เจ็ด มา สาม เก้า พี่น้องจ๋า อ่า สายวิ่งสายรูดก็โอเคเนาะ อ่า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลงสูตรเม็ดเดียว แล้วก็ชุดที่เป็นตารางนะคะ พี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า แอดไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะ มีเข้ามีหลุดนะ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ กับแนวทางของวันที่ สาม นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ พี่ๆจ๋ากดติดตามเอาไว้นะ สำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย อ่ะ สำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ในกลุ่มมีแนวทางของแอดสาวบึงคนเดียวนะ พี่ๆจ๋า ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ถ้าใครเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไม่ได้ก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ชุมชนเนาะ แอดจะลงไว้ให้นะคะ เลื่อนๆดูนะ อ่า ลาวพัฒนานะคะเข้ามารับชมแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สูตรเม็ดเดียว อ่า สำหรับตัวเด่น แนวทางเลขทูปนี้ปังทุกวันเลยนะคะ บางรอบมาทั้งนอยทั้งลาวเลย อ่ะ มาตามกันต่อกับชุดนี้นะคะ เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ ศูนย์ สอง หก นะคะ อ่ะแอดวิ่งรูดที่ศูนย์นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ อ่ารูดที่ศูนย์กันก่อนเนาะค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะคะ อ่ะตัวที่แอดเน้นสำหรับรูดที่ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะคะ แบบหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะคะพี่พี่จ๋า แล้วก็ศูนย์ แปด เนาะ อ่าอีกคู่หนึ่ง สำหรับศูนย์ อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวแอดจะไปชุดตารางเด่นนะพี่ๆจ๋าอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับรูดที่ศูนย์นะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะกับแนวทาง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาชุดตารางเด่นนะพี่ๆจ๋า สาม หกแปดนะคะกับลาวพัฒนา เด่น ชุดกัน เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของรอบที่แล้วกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ อ่ารอบที่แล้วแอดให้เด่นสาม เด่นสามแล้วก็เด่นหกไปนะคะ ล่างของหกตัวก็คือหกศูนย์เนาะ เด่นหกมานะคะหกศูนย์มานะคะล่างของหกตัว ส่วนล่างของสี่ตัวสองสี่แอดหลุดไป สำหรับบนสี่ สาม เก้านะคะ เด่นสามมาแอดให้ไปก็กลับหัวเนาะก็จะมาแค่ในตารางนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะรอบนี้ จับคู่พลาดนะคะก็ต้องกราบขอโทษด้วยเนาะอ่ะไปกันต่อนะคะกับแนวทาง ชุดตารางเด่นนี้นะคะตัวที่แอดให้ในตารางนะคะ แอดให้เด่นไปที่ศูนย์ สอง หก หก หรือเก้านะคะ เจ็ด แปด สาม เด่นสุดในตารางให้เด่นไปที่ศูนย์ แล้วก็สอง นะคะ ให้เด่นไปที่ศูนย์แล้วก็สองมาดูกันสำหรับศูนย์มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับศูนย์นั้นแอดให้ไปที่อ่าศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองแปดนะคะอ่ะตามต่อกันที่ชุดกันนะพี่พี่จ๋าชุดการแอดให้ไปที่เจ็ดสาม นะคะ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็เจ็ดสองนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้เด้อเตรียมนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นให้ก่อนหกคู่นะ อ่ะเด่นที่ศูนย์แอดเน้นไปที่ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ส่วนสองเน้นไปที่สองหก สองแปด ชุดกันนะคะเจ็ดสาม แล้วก็อ่า หกเจ็ดหกแปด หกแปดนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะใครไม่ชอบเก้าไม่ชอบหกก็กลับหัวเองแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ